สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันของแม่หยัดให้ฟังนะ เพราะว่าเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ชื่อสมบูรณ์ทำงานกระทรวงการคลังอะ บอกว่า บอกว่าเพื่อนแต๋ว เพื่อนแต๋ว เล่าให้เราฟังหน่อยซิเรื่องของ ที่แม่หยัดฝันเกี่ยวกับกล้วยสามปลี อ่า เพราะว่าเรา เราอยากจะให้ให้เพื่อนแต๋วเล่าให้ฟังหน่อยนะ เพราะว่าเราดูคลิปแล้วเรายังไม่เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าเราอ่านเองเนี่ยเราก็อ่านไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเก่งนะ แต่ถ้าเพื่อนเล่าให้เราฟังเนี่ยเราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะ อ่า ได้เลยนะเพื่อน เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนฟัง เพราะว่า <laughs> สมบูรณ์นะก็ถูกหวยกับดร.แต๋วว่าสองคนนะรวมกันหนึ่งล้านนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็เลยแบบมีความสุขสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ คือก็แบบมี เขาเรียกมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆน่ะไม่ได้มาฟังคลิปแล้วก็ไม่ได้มาดูคลิปนะคะ ก็หลังจากนั้นก็แบบอยากจะ ให้ดร.แต๋วเล่าความฝันให้ฟังแบบอยากฟังเสียงมากกว่านะคะ เพราะว่าดร.แต๋วเนี่ยเล่าความฝันสนุก <laughs> ดีใจนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่แบบมาศึกษาความรู้ วิชาการมากกว่านะ เพราะว่าหวยแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความรู้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วเนี่ย ดร.แต๋วก็มีความรู้จากการฝันนี่แหละ คือถ้าเราไม่ฝันหรือ คือถ้าเราไม่ฝันแล้วก็ไม่มีแรงจูงใจเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เงินทองก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลไง เราก็จะต้องหาเงินจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมากินกันนะเนาะ <laughs> แบ่งกันกินแบ่งกันใช้เนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมีความสุขกับการที่ ได้แบบมีความสุขด้วยและได้เงินด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยไงคะ ก็คือจะไม่เพื่อนแต่ละคนอะชักเริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือว่าจากเมื่อก่อนอะที่เคยไปดูเลขสำนักนั้นสำนักนี้นะ พอพอไปดูเลขแล้วจบ หวยออกมาแล้วเลขเข้าไม่เข้าอันนั้นอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ไม่มีความรู้ติดตัวไง เพราะว่าเจ้าแม่คนนั้นเจ้าแม่คนนี้ก็ให้เลขนั้นเลขนี้มามันไม่มีที่มาไงคะ มันไม่มีความรู้ติดตัวไง มันมีแต่ตัวเลขมาแล้วทีนี้มันไม่มีความรู้ไง พอเราพอเพื่อนๆชักเริ่มไหวตัวทันนะคะ เพื่อนๆก็บอกว่าเออฉันอยากจะมาฟังดร.แต๋วพูดว่าเพราะว่ามันได้ความรู้ แล้วก็ทำให้เขาอะกระตือรือร้นในการที่ อยากศึกษาต่อเหมือนดร.แต๋วเลยนะคะ เพราะว่าพอเขาได้เงินน่ะ พอเขาได้เงินแล้วเขามีความรู้ไง เขามีความรู้ติดตัวเขาก็เลยอยากจะมีอยากจะทำแบบดร.แต๋วมั่งเหมือนกัน เพราะว่าความรู้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ติดตัวนะคะ เอาใครจะมาปล้นจี้ก็ไม่ได้นะคะ และทีนี้จินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้นะคะ เพราะว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนบอกไว้เลยนะคะ ดร.แต๋วก็เลยต้องใช้ จินตนาการในการแปลความฝันนะคะ แล้วจริงๆก็จะต้องใช้จินตนาการนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะก็จะมีสมองอยู่สองซี่นะคะ ก็คือซี่ที่เป็นความรู้กับความคิดนะคะ และอีกอันก็คือสร้างสรรค์จินตนาการนะคะ แล้วทีนี้ดร.แต๋วก็จะมาใช้ความรู้ผสมกับ หัวสมองที่เป็นด้านขวาด้านซ้ายมาจินตนาการนะคะ จินตนาการแต่เป็นเรื่องที่ใช้หลักวิชาการแล้วก็ใช้ประวัติศาสตร์ในในการอ้างอิงนะคะ ในการอ้างอิงนะคะ เราจะต้องมีประวัติศาสตร์อ้างอิงนะคะ เวลาเราจะพูดอะไรเราก็ต้องใช้หลักทฤษฎีหลักประวัติศาสตร์นะคะอ่าฝันของแม่หยัดนะคะ ก็หมายความว่าอย่างนี้จะเล่าให้เพื่อนฟังนะ ก็คือว่าในฝันเนี่ยแม่หยัดเขาบอกว่าเขาฝันเห็นต้นกล้วยนะ แล้วต้นกล้วยเนี่ยมันออกปลีอยู่สามคือในหนึ่งอันเนี่ยปกติกล้วยก็จะมีอยู่แค่หนึ่งเดียวนะ แต่ทีนี้กล้วยต้นนี้แปลกมากเลยนะคะ เพราะว่ามีมีปลีออกมาในอันเดียวเนี่ยในสามปีเลยนะคะเออสามปีเราก็เลยอ๋อเป็นต้องเป็นกล้วยที่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องเป็นกล้วยที่แบบ เป็นกล้วยที่มีบุญเป็นกล้วยที่แบบวาสนาสูงส่งนะคะ ก็เลยไปสืบค้นเลยนะคะ สืบค้นได้ว่าอย่างนี้ก็คืออ๋อ ต้องเป็นกล้วยสีน่านอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ากล้วยแบบเนี้ยคือ คือเราต้องใช้สิ่งที่เรารู้ดั้งเดิมก่อนนะคะ กล้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสูง เป็นเรื่องของความหวานความสวยมันเป็นตัวแทนนะคะ กล้วยเนี่ยจะหมายถึงถ้าเป็นกล้วยสีน่านเนี่ยก็จะมีอยู่ที่เดียวนะคะ คือ คือกล้วยปกติมันจะมีอยู่แค่หนึ่งหวีหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งปลีหนึ่งคือหนึ่งปลีหนึ่งเครือนะคะ แต่กล้วย กล้วยที่แปลกแล้วก็กล้วยที่หายากนะคะ แล้วก็ไม่มีเลยนะคะ ก็คือกล้วยสีน่านนะคะ ที่หายากนะคะ เป็นเป็นกล้วยเป็นกล้วยเดียวนะคะ ที่มีอยู่หนึ่งเดียวในโลกนะคะ คือกล้วยสีน่าน แล้วสีน่านก็คือพบอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ก็คือพระพันพระพันปีหลวงของเรานะคะ ก็คือมีการพบเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ พบแห่งเดียวนะคะ ที่อื่นก็ไม่พบนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ ถ้ากล้วยที่ไม่พบเลยนะคะ ที่จังหวัดน่านก็คือ เจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีเลยนะคะ เพราะว่าฝันแต่ละฝันจะเป็นปรัชญาให้เราคิดต่อนะคะ แล้วท่านไอ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ ดร.แต๋วก็ใช้สมองส่วนที่เป็นจินตนาการมา มาแปลความฝันนะคะ กล้วยสีน่านก็คือหมายถึง เจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณีนะคะ นะคะ พระองค์เป็นสตรีงดงาม ทรงพระสิริโฉมงดงาม งดงามนะคะ แล้วประสูติวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ พระชนมายุสะ เรียกว่าอายุนะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ สามสิบเจ็ด ปี อ่า แล้วทีนี้กล้วยที่กล้วยเนี่ยปกติจะออกหวย ไม่ใช่ออกหวย ออกออกหวีออกเครือนะคะ กล้วยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปลีเป็นปลีนะคะ อ่า ถ้าปลีแล้วเรามาสมาร์ทกันเขาเรียกว่าให้แผงเป็นภาษานะคะ เขาเรียกว่าแผงภาษาให้เป็น ปีเป็นปีนะคะ ก็หมายเลขหมายถึงเลขสิบสอง เลขสิบสองก็หมายถึงนี่นะคะ ก็คือพระพันปีหลวงนะคะ พระพันปีอ่าปีก็คือสิบสองใช่ไหมคะ พระพันปีก็คือเลขสิบสองนะคะ แล้วหวยเนี่ยก็จะออกทุก ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนก็คือในหนึ่งเดือนเนี่ยจะออกสองครั้งนะคะ หวยนะคะ <laughs> หวยเนี่ยจะออกสองครั้งนะคะ ก็คือพระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาลพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ เราก็เลยจะต้องเอาเลขสองอันมาคูณกันก็คือได้ยี่สิบสี่นะคะ ได้ยี่สิบสี่ก็คือ หนึ่งปีก็มีสิบสองเดือนนะคะ อันนี้ถ้าสองปีอ่าก็เป็นยี่สิบสี่นะคะ ได้เลขยี่สิบสี่มาเพื่อเราจะมาใช้ใน ในการนี้นะคะ แล้วทำไมเราถึงรู้ว่าจะต้องใช้เลข ใช้เลขอ่าเลขอะไรนะ เลขยี่สิบสี่ใช้เลขหกสองใช้เลขสิบเจ็ดอ่าทำทำไมเรารู้ล่ะ ก็เป็นเพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของการมีหน่อนะคะ มีมีหน่อมีแตกหน่อนะคะ แล้วเครือเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีเครือนะคะ ก็คือเครือญาติโอ้โหระนงระโยงระยางไปหมดเลยนะคะ ในหนึ่งหวีเนี่ยก็จะแยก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 เป็นลูกๆเป็นซี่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 อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า เครือนะคะ เครือญาติเขาเรียกว่าวงศาคณาญาติ ถ้าฝันเห็นกล้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ว่าจะดูแต่เลขเก้าอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าความหมายของเขาเขาซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ก็คือมีหน่อนะคะ กล้วยมีหน่อแล้วก็แตกหน่อออกไปนะคะ การฝันเห็นกล้วยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะดูแต่ต้นกล้วยอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าลึกๆแล้วเขาเป็นปรัชญานะคะ เขาจะต้องให้เราไปหาหาคำตอบต่อนะคะ กล้วยก็เป็นเรื่องของวงศาคณาญาตินะคะ ก็คือเพราะว่ากล้วยแต่ละ กล้วยแต่ละหวีก็จะมีแบบหลายลูกนะคะ เป็นลูกๆๆๆๆอ่าเขาเรียกว่าแล้วในหนึ่งปลีเนี่ยก็จะมีหลายหวี ก็คือในหนึ่งเครือเนี่ยหนึ่งเครือเนี่ยจะมีหลายหวีนะคะ แล้วในแต่ละหวีก็จะมีลูกอีกเยอะนะคะเขาเรียกว่าถ้าเป็นพวกบริษัทเขาเรียกว่าสาขาอย่างนั้นนะคะ สาขาลูกอย่างนั้นนะอ่าแล้วทีนี้ถ้าเป็นมือเป็นอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็น แยกออกไปแยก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 อย่างนั้นนะคะอ่าเขาก็หมายถึงกฎมนเทียนบานนะคะ ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์อ่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หัวใจของความฝันในงวดนี้จะเกี่ยวกับกฎมนเทียนบานฉบับนี้เลยนะคะ สองสี่หกเจ็ด นะคะ ก็คือสมัยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่หกนะคะ บัญญัติขึ้นพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะ เพื่อเป็นเกณฑ์ในการ ในการสืบราชสืบราชสันตติวงศ์นะคะ ก็คือมีการตราเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองสี่หกเจ็ด นะคะ แล้วก็เริ่มใช้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองสี่หกเจ็ด นะคะ แล้วก็มีเนื้อหาหลายหลายส่วนเหลือเกิน แต่ตอนนี้ที่ทุกคนจะรู้ จะรู้แล้วก็สนใจกันก็คือสองส่วนนะคะ ก็คือการกำหนดวิธีเลือกแล้วก็การเลือกรัชทายาทนะคะ เป็นสองส่วนที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ส่วนอื่นก็คงไม่อยากจะรู้นะคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ไปเปิดได้เลยนะคะ อ่า แล้วทีนี้เขาบอกว่าในส่วนในส่วนที่บอกว่ามีการกำหนดในการเลือกก็คือบอกว่าถ้ากรณีที่ไม่มีรัชทายาทนะคะ ให้ตั้งพระราชโอรสองค์โตนะคะของ พระอัครมเหสีอ่าจะมีเกณฑ์อยู่หกข้อนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะก็คืออ่าพระราชโอรสพระองค์ใหญ่เนี่ยในสมเด็จพระ พระอัครมเหสีก็คือสมเด็จหน่อหน่อพุทธเจ้าอ่านี่เลยนะคะหน่อหน่อพุทธเจ้าเลยนะคะเขาเรียกอ่ะเวลา หน่อพุทธเจ้าเนี่ยถ้าหมายถ้าเวลาฝันเรื่องเกี่ยวกับหาหน่อไม้อ่าหาหน่อไม้ไม่รู้จะแปลความยังไงนะคะหน่อไม้ก็คืออันนี้เลยนะคะหน่อพระพุทธหน่อพุทธเจ้าเลยนะคะหรือฝันต้นกล้วยเมื่อกี้เนี่ยนะคะต้นกล้วยนะอ่าก็เกี่ยวกับหน่อพุทธเจ้าเหมือนกันเลยนะคะแล้วทีนี้ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่สี่สิบเอ็ดหน้าหนึ่งเก้าห้านะคะลงวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองสี่หกเจ็ดนะคะ อ่าอันนี้นะคะก็คือว่าหัวใจของฝันงวดนี้นะคะแต่ละแต่ละเรื่องนะคะจะต้องเอา เอามาจับตรงนี้ให้หมดเลยนะคะแต่ละเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเยี่ยมประชาชนเลียบพระนครนะคะบ้านนั้นบ้านนี้นะคะเอา เอาเลขตัวนี้ไปจับเลยนะคะก็คือ ช่วงนี้จะเป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะเป็นแล้วก็เป็นพระราชพิธีที่เกี่ยวกับราชาอภิเษกสมรสนะคะก็คือวันที่ วันที่หนึ่งพฤษภานะคะอภิเษกสมรสนะคะแล้วก็วันที่สี่ ห้า หก พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเป็นวันพระราชพิธีราชาภิเษกนะคะก็คือเป็นพระมหากษัตริย์สมบูรณ์นะคะอ่าก็คือวันที่สี่นะคะวันที่สี่เป็นวันที่รัชกาลที่สิบทรงเป็น พระมหากษัตริย์สมบูรณ์เลยนะคะก็คือวันฉัตรมงคลนะคะสำหรับแต่ละฝันนะคะก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะเอาตรงนี้ไปจับเลยนะคะ ถ้าเราถ้าเราจับหัวใจออกมาได้แล้วนะคะควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ได้แล้วนะคะหัวใจของแต่ละงวดนะคะก็เราก็สามารถที่จะเอาความเอาหัวใจอันเนี้ยไปจับกับความฝันต่างๆของแต่ละคนได้เลยนะคะง่ายมากแล้วนะคะอ่าลอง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 ไปจับกันนะเพราะว่าดร.แต๋วจับทุกความฝันและจับทุกความฝันและมันจะเกี่ยวกับ เรื่องของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้วก็กฎมนเทียนบานนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเลขนี้นะคะเลขเดิมนะคะ อ่าหน่ออ่ะหน่ออ่ะหน่อตรงนี้ก็ได้นะคะหน่อหน่อตรงนี้ก็คือแบบ เลขสิบเจ็ดอ่ะก็คือหน่อก็คืออ่าอะไรอ่ะ สมสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะพระองค์ประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะพระชนมายุ สิบเจ็ด พรรษานะคะก็คือหน่อของ พุทธเจ้านะคะหน่อพุทธเจ้าก็คือ เจ้าฟ้าทีปังกรนะคะเลขสิบเจ็ดค่ะ